คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เอฟ ซี ช่องต้อมพารวยทุกๆท่านนะคะมาดูแนวทางนะคะหวยฮานอยพิเศษปกติ วี ไอ พี นะคะ พิเศษปกติ วี ไอ พี เนาะสูตรวัดดวงนะคะ ก่อนอื่นที่เราจะไปดู แนวทางของวันนี้นะคะเพื่อนๆมาดูผลของเมื่อวานกันก่อนเนาะพิเศษนะคะ พิเศษออกสองหกหนึ่งแล้วก็สามหนึ่งนะคะหกหนึ่ง สามหนึ่งไม่เข้านะคะเพื่อนๆหลุดเนาะรอบปกตินะคะห้าสองเก้าแล้วก็สองเจ็ดนะคะ เพื่อนๆท่านไหนนะคะที่รูดเลขเก้าเนาะต้องให้เด่นที่เก้านะคะก็จะเข้าสองเก้านะคะเพื่อนๆส่วนสองเจ็ดนะคะไม่เข้าเนาะมาดูรอบ วี ไอ พี นะคะ สี่ แปด เจ็ดแล้วก็หกสามนะคะแปดเจ็ดนะคะ เราเข้าเป็นตัวกลับนะคะ เข้าเป็นตัวกลับเนาะต้องให้ที่เจ็ดแปดนะคะส่วนหกสามนะคะเพื่อนๆไม่เข้าเนาะเราเข้าแค่สองนอยนะคะปกติแล้วก็ วี ไอ พี สองตัวบนนะคะเรามาดูของวันนี้กันต่อนะคะเพื่อนๆวันที่ยี่สิบสี่ค่ะพฤษภาสูตรวัดดวงนะคะ รวมสามนอยพิเศษปกติ วี ไอ พี เลขเด่นนะคะเพื่อนๆเป็นเลขแปดกับเลขสามนะคะแปดกับสามเนาะ เลขแปดมีแปดศูนย์ศูนย์แปดนะคะแปดหนึ่งหนึ่งแปด แปดสามสามแปดนำเลขเด่นมาจับคู่กันเลยเนาะแปดหกหกแปดตัวสุดท้ายก็คือแปดเก้าเก้าแปดนะคะ ส่วน เลขสามนะคะเพื่อนๆมีสามศูนย์ศูนย์สาม สามหนึ่งหนึ่งสาม สามสี่สี่สามนะคะสามเจ็ดเจ็ดสามและตัวสุดท้ายค่ะสามเก้าเก้าสามเนาะ ส่วนตัวกันนะคะเพื่อนๆตัวกันจะเป็นเลขหนึ่งนะคะ ตัวกันเป็นเลขหนึ่งมีหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง หนึ่งหนึ่งนะคะ หนึ่งสี่สี่หนึ่ง หนึ่งห้าห้าหนึ่งตัวสุดท้ายก็คือหนึ่งแปดแปดหนึ่งนะคะเพื่อนๆวิ่งเลขแปดรูดเลขสามนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมซื้อตัวกลับกันด้วยนะคะ วันนี้นะคะตั้มขอให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ช่องต้อมพารวยทุกๆท่านค่ะ รับทรัพย์นะคะทุกหวยทุกหุ้น ทุกๆลาวนะคะ แล้วก็ฮานอยด้วยค่ะ ต้อมพารวยขอจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย